แม่ครับ ผมกินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวออกไปทำงานก่อนนะครับ
มายปอน แกไม่ต้องรีบไปทำงานหรอกนะฉันมีเรื่องจะคุยกับพวกแกหน่อย ตอนเนี้ยตองก็เพิ่งคลอดลูกชายพ่อแม่สามีของตองก็ไปอยู่ต่างจังหวัด ตองไม่มีใครดูแลฉันก็เลยต้องไปช่วยตอง
แม่ครับ ถ้าแม่ไปช่วยตองเลี้ยงดูลูกอะแล้วลูกของผมล่ะครับ ใครจะดูแล ผมกับมายอะต้องออกไปทำงานทุกวันนะครับแม่
นั่นน่ะสิคะแม่ แล้วหน้าที่การงานของมายตอนนี้ก็กำลังเติบโตไปในทิศทางที่ดี มายกำลังก้าวหน้าขึ้นมากๆจะให้ลาออกตอนนี้ มันก็คงจะไม่ได้หรอกนะคะ งั้น มายขอเวลาแม่อีกสักสองปีได้ไหมคะช่วยเลี้ยงลูกให้มายอีกสักสองปี พอลูกมายครบสามขวบแล้วเนี่ยมายจะส่งเขาเข้าโรงเรียนเตรียมอนุบาล ถึงเวลานั้น แม่จะไปช่วยตองเลี้ยงลูกก็ได้ค่ะและเดี๋ยวมายจะเป็นคนไปรับไปส่งลูกที่โรงเรียนเอง
พูดเหมือนง่ายเลยนะสองปีนะไม่ใช่สองวันแล้วตองจะทำยังไงพวกแกสองคนก็เงินเดือนก็เยอะแกก็จ้างพี่เลี้ยงเด็กสิตองอ่ะเงินเดือนน้อยกว่าพวกแกเยอะ ฉันเลี้ยงลูกพวกแกมาหนึ่งปีแล้วแค่นี้มันก็พอแล้ว
แม่คะแต่ว่าพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยยังไงก็ไม่เหมือนแม่แท้ๆเลี้ยงให้เองหรอกนะคะ ยังไงเด็กอยู่กับคุณย่าก็ต้องรู้สึกสบายใจแล้วก็ปลอดภัยมากกว่าอยู่แล้ว งั้นเอาแบบนี้ดีไหมคะ ก็ให้ตองดูแลลูกไปก่อนหกเดือนนี้ให้ถึงช่วงเวลาที่จะหย่านมแล้วก็ไม่ต้องกินนมแม่แล้วแม่ก็พาหลานชายมาอยู่ด้วยกันที่บ้านมายพวกค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยมายจะเป็นคนจัดการให้เองค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่านมผงหรือว่าค่าของใช้ค่าเสื้อผ้าของเด็กเดี๋ยวมายจะรับผิดชอบให้หมดเลยนะคะ แม่ช่วยเลี้ยงเด็กสองคนอยู่ที่บ้านของมายเถอะนะคะแล้วเสาร์อาทิตย์แม่จะพาหลานแม่กลับไปหาตองก็ได้ค่ะ
ไม่ได้หรอกนะเด็กเล็กๆแบบนั้นน่ะอยู่ห่างจากแม่ไปนานๆได้ยังไงหรือว่าแกอยากให้ลูกของตองมาใกล้ชิดกับแกแทน ฉันว่าแกคิดไม่ดีมากกว่า แกมีลูกสาวแกก็เลยอยากได้หลานชายมาอยู่ใกล้ชิดกับแก เด็กๆอ่ะค่าใช้จ่ายมันไม่เยอะหรอกนะแต่การผูกพันของพ่อแม่มันหาซื้อกันไม่ได้
แม่ครับทำไมแม่คิดแบบนั้นล่ะครับ ผมก็คิดแค่ว่าแม่ช่วยผมเลี้ยงดูลูกมาตลอดอะแล้วอยู่ๆอ่ะจะมาเปลี่ยนคนดูแลแบบเนี้ยเด็กมันปรับตัวไม่ได้นะครับแม่ และอีกอย่างหนึ่งอะครับแม่ ใครมันจะไปดูแลลูกของผมได้ดีเท่ากับแม่ล่ะครับ
ยังไงฉันก็ไม่ดูแลให้แกแล้วฉันอายุเยอะแล้วฉันจะเลี้ยงเด็กพร้อมๆกันสองคนได้ยังไงหรือว่าพวกแกจะให้ฉันเหนื่อยจนล้มตายไปเลยหรือไง
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะแม่ แม่พูดมาแบบนี้มายเองก็คิดได้เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดแม่ยอมเลี้ยงเด็กสองคนจริงๆมายจะจ้างพี่เลี้ยงให้อีกคนนึงช่วยดูแลเด็กๆช่วงกลางวัน ยังไงพี่เลี้ยงที่อยู่ตอนกลางวันเนี่ยก็ค่าจ้างไม่แพงอยู่แล้ว ได้โปรดเถอะนะคะแม่ ช่วยเลี้ยงแล้วก็ช่วยดูแลลูกมายด้วยเถอะนะคะแม่อย่าไปเลยนะคะ
ฉันอายุมากแล้วพวกแกอย่ามาเสนออะไรที่มันเป็นไปไม่ได้หน่อยเลยถ้าฉันยอมและแกหาพี่เลี้ยงไม่ได้หรือไม่มาทำงานไม่กี่วันและลาออกแล้วฉันจะทำยังไงฉันไม่ยอมให้พวกแกมาหลอกฉันหรอก
แล้วแม่จะให้ผมทำยังไงล่ะครับแบบนั้นก็ไม่เอาแบบนี้ก็ไม่ได้
ในเมื่อพวกแกจะหาพี่เลี้ยงเด็กอยู่แล้วแล้วทำไมฉันต้องเลี้ยงด้วย ถ้าพวกแกกลัวพี่เลี้ยงเด็กจริงๆแกก็ให้แม่มายมาเลี้ยงสิพอเถอะไม่ต้องพูดอะไรแล้วฉันตกลงกับน้องสาวของแกไว้แล้วพอเขาคลอดฉันจะไปดูแลเขาพรุ่งนี้ฉันก็จะย้ายไปแล้วฉันแค่มาบอกพวกแกฉันไม่ได้ขอความคิดเห็น
แม่ครับ แม่
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมายเลี้ยงลูกเองก็ได้
แม่คะ ตองมีเรื่องอยากจะคุยกับแม่หน่อยอะค่ะ เออคือว่า ให้พี่น็อตพูดแทนกันแล้วกันค่ะ
แม่ครับตอนนี้ลูกของผมเนี่ยก็ห้าขวบแล้วครับ ปีสุดท้ายแล้วที่จะเรียนอนุบาลปีหน้าก็ขึ้นชั้นประถมแล้วครับ แม่เองอ่ะก็ลำบากเลี้ยงหลานมาตั้งหลายปีตอนนี้แม่ก็สบายแล้วนะครับแม่ก็ใช้ชีวิตสบายๆปลูกต้นไม้ ปลูกผักทำนู่นทำนี่ได้สบายแล้วนะครับแม่
ใช่ค่ะแม่ แม่ก็คงรู้ใช่ไหมคะว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสองคนก็เงินเดือนเพิ่มก็จริงแต่ค่าใช้จ่ายในบ้านทุกอย่างเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นไปด้วยนะคะแม่
แม่ครับสถานการณ์ตอนนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับคือตอนนี้แม่ก็ไม่มีอะไรทำเป็นพิเศษแล้วใช่ไหมครับผมกับตองอ่ะเราคิดกันแล้วครับว่าจะให้แม่กลับไปอยู่บ้านเดิมหรือไม่ก็ให้ไปอยู่บ้านพี่ปอนตั้งแต่ไหนแต่ไรอ่ะการดูแลพ่อแม่เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของลูกชายนะครับถ้าแม่จะมาอยู่กับลูกเขยแบบผมตลอดเนี่ยมันคงจะดูไม่ดีถ้าคนอื่นเขารู้เข้าเนี่ยเขาจะว่าพี่ปอนได้นะครับว่าเขาไม่ดูแลพ่อแม่
นี่ตอง แกคิดแบบนี้เหมือนกันเหรอที่แกจะไม่ให้แม่อยู่บ้านหลังนี้แล้ว
เออแม่คะตองก็ไม่ได้อยากจะไล่แม่ไปหรอกนะคะแต่แม่ก็คงเห็นแล้วว่าที่ผ่านมาเราสองคนทำงานกันหนักมากเลยนะคะ แล้วตัวแม่เองอยู่ที่นี่แม่ก็ไม่ได้ทำนู่นทำนี่ไม่ได้มีหน้าที่อะไรสำคัญที่ต้องทำอยู่แล้วอะแล้วทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายในบ้านเราก็เพิ่มขึ้นเยอะมากนะคะแม่ ตองว่า แม่กลับไปอยู่บ้านเดิมก่อนดีกว่านะคะแล้วถ้าเกิดว่าแม่อยากจะมาเยี่ยมใหม่เนี่ยแม่ก็มาได้เลย
ตอง แกคิดว่าฉันอยู่บ้านหลังเนี้ยฉันว่างอย่างนั้นเหรอ ฉันตื่นเช้ามาทำอาหารให้พวกแกกินไหนฉันจะต้องไปส่งหลานที่โรงเรียนอีก พอส่งหลานเสร็จแล้วฉันยังต้องไปจ่ายตลาดและฉันต้องทำความสะอาดบ้านซักผ้ากว่าฉันจะมีเวลาพักผ่อนสักหน่อยก็บ่ายแล้วพอตกเย็นน่ะฉันยังต้องไปรับหลานที่โรงเรียนอีกแกว่าฉันว่างอย่างนั้นหรอ
แม่ครับ ผมไม่เคยบังคับให้แม่ตื่นเช้าหรือมาทำอาหารให้พวกเรากินหรอกนะครับที่แม่พูดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยแม่ต้องการทวงบุญคุณใช่ไหมครับหรือจะพูดถึงศีลธรรมมากดดันพวกเราให้พวกเราเนี่ยดูแลแม่ตอนแก่ <laughs> ถ้ามันเป็นแบบเนี้ยพี่ปองคงจะสบายไปเลยเลยสิ
ใช่ค่ะแม่ หรือว่าแม่อยากจะให้ครอบครัวของเราสองคนเนี่ยต้องพังหรือไงคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะตอนนี้พี่ปอนเขาก็สบายนะคะแม่เขาก็มีหน้าที่การงานที่ดีแล้วเขาก็มีเงินตั้งเยอะแยะไปอ่ะรายได้เขาเยอะนะคะแม่แล้วบ้านเขาเนี่ยก็กว้างขวางจะตายไปค่ะแม่แต่ว่าถ้าแม่ไปอยู่กับเขาเนี่ยแม่น่าจะสบายกว่าอยู่ที่นี่นะคะ
ได้ฉันจะไปเก็บเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้แล้วออกไปจากบ้านพวกแกและฉันน่ะก็ไม่หวังมาให้พวกแกเลี้ยงฉันหรอก ปอนปอนลูก ปอน
นี่แม่ แม่กลับมาทำไมครับ
ปอนแกพูดแบบนี้กับแม่หมายความว่ายังไงฉันเป็นแม่แกนะฉันจะอยู่ที่ไหนมันก็เรื่องของฉัน
แม่คะ แล้วแม่ไม่เห็นหรือไงคะ ว่าตอนนี้ในบ้านหลังนี้เนี่ย มันไม่มีที่สำหรับแม่แล้ว หมายว่าแม่กลับไปอยู่บ้านตองนะคะ
ที่นี่มันบ้านของลูกชายฉันนะฉันเลี้ยงลูกชายของฉันมาตลอดชีวิตฉันเหนื่อยแทบขาดใจและเนี่ยคือสิ่งที่แม่ต้องได้รับเหรอ
แม่ แล้วแม่จะให้ผมทำยังไงครับ หรือว่าแม่จะให้ผมต้องยกมือไหว้แม่กราบแม่ แล้วบอกกับแม่ว่าแม่เชิญมาอยู่บ้านหลังนี้ แบบนี้เหรอครับ
ปอน ฉันรู้นะว่าแกทำงานเหนื่อยไหนจะต้องดูแลลูกไหนจะต้องทำงานเออแล้วแม่แม่จะกลับมาเลี้ยงหลานให้แกแล้วไง
ขอโทษนะครับแม่ แต่ตอนเนี้ยพ่อแม่ของมายอ่ะเขาคอยเลี้ยงหลานอยู่ แถมที่บ้านอ่ะยังมีพี่เลี้ยงเด็กอีกด้วย ถ้าแม่กลับมาตอนเนี้ยไม่มีห้องว่างสำหรับแม่แล้วครับ
ปอน แม่อุ้มท้องแกมาต้องเก้าเดือนเลยนะลูก แล้วแม่ก็แก่แล้วนะแกจะทิ้งแม่ได้ลงคอเลยเหรอการดูแลแม่มันเป็นหน้าที่ของลูกนะ
เรื่องดูแลแม่ ผมไม่ปฏิเสธครับ
แม่รู้อยู่แล้วว่าลูกชายของแม่เป็นคนดีไม่ทิ้งแม่แน่นอน
เรื่องดูแลแม่ ผมรับผิดชอบแน่นอน แต่แม่ไม่ต้องมาอยู่ที่นี่ก็ได้นะครับ แม่กลับไปอยู่บ้านเดิม หรือไม่ก็กลับไปอยู่บ้านตองเถอะ เพราะว่าแม่ช่วยเขาเลี้ยงลูกตั้งห้าปี ยังไงตองเขาก็ต้องตอบแทนแม่แน่ครับ
ปอน แกพูดแบบนี้กับฉันได้ยังไงฉันแก่แล้วนะแกบอกจะให้ฉันกลับไปอยู่บ้านเก่าอย่างนั้นเหรอแกไม่สงสารฉันบ้างเลยหรือไง
แล้วแม่เคยสงสารพวกเราบ้างไหมล่ะคะ ตอนที่แม่ออกไปจากบ้านหลังนี้ ตอนนั้นลูกไม้หนึ่งขวบ แม่รู้ไหมคะว่าพวกเราลำบากกันขนาดไหน สุดท้ายแล้วเนี่ยไม้ต้องลางาน จนบริษัทไม้ไล่ไม้ออก ไม้ไม่มีงานทำไม้ตกงาน แม่ไม้ต้องมาช่วยไม้เลี้ยงลูก แล้วพี่ปอนเขาก็ต้องเป็นคนหาเงินเข้าบ้านอยู่คนเดียว พวกเราลำบากกันขนาดนั้นน่ะ แม่เคยคิดสนใจกันบ้างไหมล่ะคะ
ตอนสาวๆอ่ะใครก็ต้องลำบากกันทั้งนั้นแหละฉันเลี้ยงลูกชายของฉันมาอย่างยากลำบากไหนจะต้องทำไร่ทำนาอีกไหนจะต้องดูแลพ่อแม่สามีอีก
แต่แม่มาพูดตอนนี้ มันไม่มีประโยชน์แล้วล่ะค่ะ ลูกไมค์กับพี่ปอนโตแล้ว ไม่จำเป็นต้องการให้แม่มาดูแลอีกแล้วล่ะค่ะ
อ๋อตอนเนี้ยพวกแกมีเงินรวยกันแล้วนี่และฉันน่ะต้องมานั่งคอยฟังพวกแกบ่นว่าไม่เลี้ยงหลานอย่างนั้นเหรอมีกฎหมายข้อไหนกันที่ต้องบอกให้แม่สามีคอยมาดูแลหลาน
แล้วมีกฎหมายข้อไหนล่ะคะที่ลูกสะใภ้ต้องดูแลแม่สามีตอนแก่
นี่พวกแกคิดแบบนี้กันได้ยังไงหรือว่าพวกแกไม่อยากดูแลฉันแล้วก็ไม่อยากให้ฉันอยู่ที่นี่ด้วย
แม่ครับ ผมบอกแม่แล้วไงครับ ว่าเรื่องเลี้ยงดูแลแม่ ผมดูแลแม่แน่นอน ผมจะส่งเงินให้แม่ทุกเดือนครับ แต่ตอนที่แม่ออกจากบ้านไปอ่ะแม่ไม่เคยคิดถึงผมเลย ว่าผมจะลำบากแค่ไหน ตอนนั้นอ่ะ ผมกับมายอ่ะลำบากมากนะครับ แม่ แต่ตอนเนี้ย ผมไม่อยากพูดอะไรแล้ว แม่กลับไปอยู่บ้านเก่าเถอะ มายเข้าบ้านกัน
ปอนปอนแกจะทำแบบนี้กับฉันจริงๆเหรอปอนโอ๊ยมันอะไรของฉันวะเนี่ยมีลูกสะใภ้กับลูกชายก็ไล่ฉันออกจากบ้านแถมลูกสาวก็ไม่ให้ฉันเข้าบ้านไปอยู่อีกทำไมชีวิตฉันต้องมาเจอแบบนี้ด้วย โอ๊ย
ดูคนให้ดูตอนที่เราลำบากว่าใครช่วยเหลือเราบ้าง